หากพูดถึงอนิเมะที่มาแรงในตอนนี้จะเป็นอื่นไกลไม่ได้นอกจากอนิเมะจีนแนวเทพเซียนที่มีภาพกราฟิกสวยสมจริงติดอันดับหนึ่งคนดูมากที่สุดในวีวีกับอนิเมะเรื่อง Douluo Dalu Soul Land หรือชื่อภาษาไทย ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานซึ่งได้ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานของผู้เขียนจางที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากถึงกับนำมาถ่ายทอดเป็นซีรีส์ที่แสดงนำโดยนักแสดงชื่อดังขวัญใจสาวไทยอย่าง เสี่ยวจ้านอีกทั้งในตอนนี้ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคไทยก็ได้ on air มาถึง 188 ตอนแล้วหรือหากใครที่อยากดูก่อนใครสามารถดูในรูปแบบซับไทยที่ on air ไปแล้วถึง 192 ตอน เรียกได้ว่าความดังของอนิเมะเรื่องนี้ติด 10 อันดับคนดูมากที่สุดในวีวีทั้งในรูปแบบพากย์ไทยและซับไทยเลยก็ว่าได้ โดยเรื่องราวกำลังมีความดราม่าเข้มข้นเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่ถังซานมีมากกว่า 100 ตอน หากใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการรับชม วันนี้เราจะสปอยเรื่องราวในบางตอนและลำดับเหตุการณ์ตอนสำคัญของเรื่องนี้กัน เรื่องราวของถังซานศิษย์นิกายฝ่ายนอกของสำนักถังเพื่อเติมเต็มความอยากรู้ของตัวเองจึงได้ละเมิดกฎของสำนักด้วยการเข้าไปศึกษาคัมภีร์ของสำนักถัง เมื่อถูกจับได้ถังซานยอมรับผิดพร้อมกับขอจบชีวิตตนเองและขอสลายกลายเป็นเถ้ากระดูกและกลับชาติมาเกิดในดินแดนโต้หลัวดินแดนแห่งพลังวิญญาณว่ากันว่าดินแดนนี้ ช่วงที่กำลังเติบโตจะสามารถปลุกพลังอย่างหนึ่งขึ้นมาได้เรียกว่าวิญญาณยุทธถังซานเกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดและมีวิญญาณยุทธคู่ซึ่งเป็นวิญญาณยุทธที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ100 ปีคือ คอนเฮาเทียนและย่างเงินครามวิญญาณยุทธขยะที่หาได้ทั่วไปเด็กน้อยถังซานเติบโตมากับถังเฮาพ่อขี้เมาในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หลังจากที่พ่อของเขาได้รู้ว่าถังซานมีวิญญาณยุทธคู่จึงขอให้เขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับและให้ใช้เพียงแค่วิญญาณยุทธย่าเงินครามเท่านั้นวันหนึ่งถังซานก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่โรงเรียนฝึกวิญญาณยุทธ และขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่นามว่าอี้เสี่ยวกังซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องของวิญญาณยุทธเป็นอย่างมากจากนั้นถังซานก็ได้พบกับเสี่ยวอู่ เด็กสาวที่มาพร้อมกับวิญญาณยุทธกระต่ายและเป็นเด็กสาวที่เต็มไปด้วยความลับมากมาย จุดเริ่มต้นเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อถังซานกลับมาเยี่ยมพ่อของเขาพร้อมกับเสี่ยวอูแต่พบว่าพ่อได้ทิ้งจดหมายฉบับหนึ่งและสั่งว่า ไม่ต้องตามหาเขาสักวันหนึ่งเราจะต้องได้พบกัน ถังซานเสียใจมากจึงขอให้เสี่ยวอูเป็นน้องสาวของเขาและให้สัญญาว่าจะปกป้องเธอด้วยชีวิต จากนั้นทั้งสองก็เติบโตมาด้วยกัน จนกระทั่ง ฝึกฝนวิญญาณยุทธถึงระดับ 29 อาจารย์ใหญ่ได้แนะนำให้ทั้งสองเดินทางเพื่อไปฝึกวิญญาณยุทธณโรงเรียนสื่อไหลเคอร์โดยโรงเรียนนี้รับเฉพาะสัตว์ประหลาดหรือจะเรียกง่ายๆไม่รับนักเรียนที่มีความสามารถธรรมดา แต่ความเก่งเกินอายุของทั้งสองก็ได้เข้าเรียนที่สื่อไหลเคอร์แล้วได้พบกับสัตว์ประหลาดทั้งห้า โดยคนที่หนึ่งเป็นพี่ใหญ่แห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ มีชื่อว่า เป้ยมู่ไปมีวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจสายโจมตีหนักคนที่สองเป็นหนุ่มหล่อวิญญาณยุทธไส้กรอกสายอาหารนามว่าเอาซือขาคนที่สามจูจูชิงวิญญาณยุทธสัตว์วิลานโลกันเป็นสายโจมตีว่องไวคนที่สี่คือ คุณหนูตระกูลดังผู้สูงส่งนิ่งหลงหลงวิญญาณยุทธหอแก้วเจ็ดสมบัติเป็นสายวิญญาณยุทธสายช่วยเหลือที่มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนนี้ และคนสุดท้ายหมาหงเจวินหรือเจ้าอ้วนสายโจมตีมีวิญญาณยุทธ ฟินิกซ์เพลิงระดับสูงซึ่งเป็นวิญญาณยุทธผกผันหลังจากนั้นเหล่าสัตว์ประหลาดน้อยทั้งเจ็ดได้รับการฝึกจากอาจารย์ที่แข็งแกร่งและมีชื่อเสียงถึงสองคน คือฟูหลันเต๋ออาจารย์ใหญ่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ วิญญาณยุทธนกฮูกสี่ตาสายโจมตีอดีตพี่ใหญ่แห่งทีมสามเหลี่ยมทองคำซึ่งเป็นการรวมพลังวิญญาณยุทธที่แข็งแกร่งและน่ากลัวที่สุดในดินแดนนี้ และเจ้าอู่จีวิญญาณยุทธหมีเพชรทรงพลังสายโจมตี ฉายาอาจนะผู้ไม่ไหวหวั่นและนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าสัตว์ประหลาดน้อย พวกเขาได้รับการฝึกฝนอย่างหนักพร้อมกับการล่าสัตว์วิญญาณเพื่อเอาวงแหวนเป็นการเพิ่มทักษะพลังวิญญาณ เริ่มตั้งแต่ 100 ปีถึง 100,000 ปี เมื่อทั้งเจ็ดได้รับการฝึกฝนจนพร้อมสำหรับการแข่งขันประลอง อาจารย์ใหญ่ฟูหลันเต๋าจึงให้ทุกคนเข้าร่วมการประลองเพื่อจบการศึกษา ซึ่งสนามประลองนี้มีผู้ท้าประลองที่มีวิญญาณยุทธสูงกว่าระดับ 35 ขึ้นไปและผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนั้นโหดเหี้ยมและอันตรายมาก แต่ด้วยความที่สัตว์ประหลาดน้อยทั้ง7มีความสามารถที่แตกต่างกันและรวมถึงความอัจฉริยะของถังซานบวกกับการชี้แนะของอี้เสี่ยวกังทำให้พวกเขาชนะทุกการประลองและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากจนถูกขนานนามว่า เจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ แต่เรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโต โรงเรียนระดับสูงที่รับเฉพาะนักเรียนที่มีเชื้อสายราชวงศ์ได้มาท้าประลองเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ แต่ก็พ่ายแพ้ไปแต่ด้วยความหยิ่งยโสนั้นทำให้พวกเขาไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้นี้ได้จึงรู้สึกเจ็บใจเป็นอย่างมากแต่หารู้ไม่ว่าอาจารย์ที่สอนพวกเขานั้นคือศิษย์เก่าแห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นามว่าฉินหมิน ด้วยความเก่งของเหล่าเจ็ดประหลาด ฉินหมิงจึงได้เสนออาจารย์ใหญ่ให้สัตว์ประหลาดน้อยทั้งเจ็ดไปฝึกฝนวิญญาณยุทธที่โรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตซึ่งในตอนแรกอาจารย์ใหญ่ไม่ยอม แต่ก็แพ้ความช่างพูดของเจ้าอ้วนจึงยอมตกลงและออกเดินทางไปยังโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโต เมื่อเดินทางมาถึงหน้าประตูโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโต ก็ได้พบเข้ากับองค์ชายเหวี่ยเปิงกำลังยืนขวางทางพร้อมกับเข้ามาหาเรื่องด้วยการพูดดูถูกพวกเขา จึงโดนพี่ใหญ่ใต้มู่ไปจัดการไปอย่างน่าอับอาย องค์ชายเหวี่ยเปิงรู้สึกเจ็บใจมากจึงไปฟ้องท่านอาเซียซิงซึ่งเป็นผู้ดูแลโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตทำให้เหล่านักเรียนและอาจารย์ถูกหยามเกียรติและไม่ยอมให้พวกเขาเข้าฝึกฝนวิญญาณยุทธในโรงเรียนแห่งนี้ อาจารย์ใหญ่และเหล่านักเรียนรู้สึกเจ็บใจมากจึงออกมาตั้งโรงเรียนใหม่ในชื่อสื่อไหลเคอร์และออกกฎว่าโรงเรียนนี้ไม่รับนักเรียนที่มีเชื้อราชวงศ์ เวลาผ่านไปเหล่าสัตว์ประหลาดน้อยทั้งเจ็ดก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนวิญญาณยุทธอย่างหนักเพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมการประลองวิญญาณยุทธที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนโต้หลัว ซึ่งเป็นการประลองที่รวมนักเรียนที่เป็นหัวกะทิของโรงเรียนที่มีชื่อเสียงต่างๆหรือรวมธาตุไฟลมและอื่นๆที่แข็งแกร่งมาร่วมในการประลองครั้งนี้ และการประลองวิญญาณยุทธครั้งนี้ก็ได้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์เป็นอย่างมากเพราะการประลองนี้เป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกคนจะต้องแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนเอง พวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างรวมถึงการเปิดเผยตัวตนของทั้ง7ที่แต่ละคนมีปมหลังเกี่ยวครอบครัวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะถังซานและเสี่ยวอูที่มีปมหลังทั้งในเรื่องของตระกูลและความสามารถในการต่อสู้ และความอัจฉริยะเกินมนุษย์ของถังซานถึงกับทำให้จักรพรรดิวิญญาณยอมเป็นพวกเลยทีเดียว และนี่เป็นเนื้อหาสปอยบางส่วนของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานที่ในตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว ซึ่งในนิยายมีทั้งหมด 336 ตอนจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนจบคาดว่าจะเป็นการรวมภาคทั้งหมดจากการออนแอร์อาทิตย์ละตอน เหตุผลที่ห้ามพลาดอนิเมะเรื่องนี้ ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีลึกลับต่อสู้ผจญภัยที่รับรองความสนุกบู๊แหลกพร้อมกับภาพสามมิติสวยอร่ามจิตมาก รวมถึงฉากและการเคลื่อนไหวของตัวละครที่มีความสมจริงเก็บรายละเอียด layer จนกระทั่งเส้นผม บวกกับเสียงดนตรีประกอบที่เป็นเอกลักษณ์และเพลงประกอบที่ทำคนดูรู้สึกมีอารมณ์ร่วมไปกับการต่อสู้ และมิตรภาพ ของสัตว์ประหลาดน้อยทั้งเจ็ด จุดเด่นของอนิเมะจีนเรื่องนี้คือเป็นแนวต่อสู้แบบ up level ความสามารถที่ต้องมีการล่าวงแหวนวิญญาณเพื่ออัพพลัง ทำให้เนื้อเรื่องมีความน่าสนใจและสนุกขึ้นเรื่อยๆ และเรื่องราวปมหลังของตัวละครของถังซานที่ทำคนดูรู้สึกว้าวแล้วว้าวอีก อีกทั้งยังให้ความอบอุ่นหัวใจของถังซานและเสี่ยวอูที่มอบให้แก่กัน และมิตรภาพระหว่างเพื่อนของสัตว์ประหลาดน้อยทั้งเจ็ด ที่มีความเสียสละและพร้อมจะลำบากไปด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะที่มีเรื่องราวครบรสในเรื่องเดียว ซึ่งรับรองว่าถ้าได้ลองหลงเข้ามาดูแล้วคุณจะไม่อยากพลาดเลยสักตอนเดียว